ม 33 ม 39 ม 40 ล่าสุดช่วงนี้ระวังสิ่งนี้ไว้ดูก่อนพลาด สิ่งนี้ที่ผมอยากจะให้คุณระวังนะครับสำหรับม 33 39 40 นะครับ คือเรื่องของมิจฉาชีพนะครับ เรื่องนี้เนี่ยคลิปนี้ผมอยากจะเตือนคุณแล้วก็บอกคุณว่ามิจฉาชีพเนี่ยเขาจะมาทำอะไรกับคุณได้บ้างสำหรับในส่วนของม 33 39 40 นะครับ ซึ่งหลายท่านอาจจะไม่รู้ในเรื่องนี้ ซึ่งผมทราบดีและมีหลายท่านมาปรึกษาผมในเรื่องนี้ด้วยนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะให้คุณระวังนะครับสำหรับม 33 39 40 เนี่ย สามเก้าสี่ศูนย์ ระวัง ต้องระวังเรื่องไหนนะฮะ ระวังเรื่องของการโอนเงินนะครับ ทางทางประกันสังคมนะครับ คุณจำไว้อย่างหนึ่ง ทางประกันสังคมโอนเงินให้คุณทางช่องทางเดียว คือผ่านการผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณไปเจอมิจฉาชีพบอกมาส่ง เอส เอ็ม เอส ส่ง ไลน์ ส่ง Facebook ส่งช่องทางไหนก็แล้วแต่นะครับ ที่มาขอข้อมูลส่วนบุคคลคุณ เช่น ขอชื่อนามสกุล เพราะว่าจะโอนเงินทางม 33 39 40 ให้คุณ โดยขอชื่อนามสกุล เลขบัตรประจำตัวประชาชน รหัสหลังบัตร เบอร์โทรศัพท์ อีเมล นะ ถ้าเขาขอข้อมูลแบบนี้กับคุณนะครับ บอกเลยว่าไม่มีการโอนแบบนั้นแน่นอน เพราะว่าทางประกันสังคมโอนอย่าง อย่างเดียวก็คือผ่านพร้อมเพย์กับบัตรประชาชน ดังนั้นวันนี้ครับ คลิปนี้ก็มาบอกให้คุณทราบว่าระวังมิจฉาชีพที่จะมาทาง ไลน์ Facebook เอส เอ็ม เอส นะครับ หรือว่าโทรมาด้วยนะฮะ บางท่านเนี่ยโทรมาเลยบอกว่ายินดีด้วยคุณได้รับเงินจำนวนนู้นนี้นั้นนะครับนะผ่านม 33 39 40 คุณมีสิทธิ์นะและอ้างตัวบางทีเขาอ้างตัวเป็นพนักงานในคนที่ทำงานในสำนักงานประกันสังคมด้วย ทีนี้เนี่ยบางทีเนี่ยเราไม่รู้รู้เท่าไม่ถึงการนะครับ ไปให้ข้อมูลส่วนบุคคลตามน้ำเข้าไปเลย นั่นแหละครับจะเสี่ยงมากที่คุณจะโดนเอาข้อมูลไปแล้วเอาข้อมูลของคุณเนี่ยเขาจะเอาไปทำอะไร ก็เอาไปอาจจะไปเปิดบัญชีธนาคารสวมรอยเป็นคนรับเงินผิดกฎหมาย หรือว่าเอาข้อมูลของคุณเนี่ยไปขายให้กับคนอื่นนะครับ ซึ่งมันไม่ดีทั้งนั้นนะครับ ทุกอย่างเนี่ยไม่มีอะไรดีเลย การที่คุณมอบข้อมูลส่วนบุคคลที่ทางภาครัฐมีเนี่ย แล้วในตัวคุณระบุตัวตนคุณเนี่ยให้เขาไป ยังไม่รวมถึงแบบบางทีเนี่ยหลงไปเขาหลอกลงทุนนะครับ ชวนนู่นนี่นั่นโอ้โหนะฮะต้องระวังอย่างยิ่งเลยในช่วงเวลานี้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ทางม สามสาม สามเก้าสี่ศูนย์ ก็ยังคงจ่ายเงินอยู่นะครับ ก็จะอาจจะมีเรื่องราวนี้โผล่มาได้ดังนั้นน่ะตรงนี้ฝากเอาไว้ครับ ในคลิปนี้ก็ให้ระวังทุกท่านระวังเอาไว้ ระวังตามที่ผมบอกครับ เมื่อคุณดูคลิปนี้แล้วก็จะไม่พลาดอย่างแน่นอน สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆครับ